สวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็มาอีกครั้งฮะกับเกม At Tony ฮะและครั้งนี้ผมจำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดตอนเปิดคลิปเรามีเสียงเพลงนี้ไหมนะแต่รอบนี้มันมีฮะผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดตมาหรือแก้บั๊กอะไรอย่างฮะแต่ก็ save กูก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเพลงก็หายไปเลย ผมไม่แน่ใจว่าเกมเขาแก้บั๊กนะแต่ล่าสุดที่ผมเห็นคือเขาลงคลิปเขาลงเกมเมื่อ11วันก่อนนะฮะก็คือวันที่ผมไปโหลดเกมนี้มาครั้งแรกฮะใช่ไหมวันนี้เรากลับมาแก้ตัวอีกครั้งมันเป็นเกมเดียวฮะหรือเป็นอีกหนึ่งในหลายๆเกมฮะของปีนี้ฮะที่ทำให้ผมนอนไม่หลับฮะเพราะว่าผมจบเกมมันไม่ได้ฮะ <laughs> ชีวิตเป็นโคตรอดสูอดสูอะแต่ละคืนนอนแต่ละคืนแต่อัดคลิปแต่ละวันที่ผมต้องมานั่งคิดกับเกมนี้ว่ากูจะจบเกมนี้จริงไหมเนาะ <laughs> คือเราก็เล่นแล้วมันก็บั๊กฮะแล้วพอมันบั๊กปุ๊บเราก็เหนื่อยใจไงแล้วมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยในการเล่นฮะทำให้วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งฮะครับในความเดินตอนที่แล้วฮะผมก็พยายามที่จะจบเกมนี้ได้ฮะต่อให้แบบ เลิกอัดคลิปนี้ไปฮะ ของครั้งก่อนฮะผมก็ไปเล่นนั่งเล่นต่อก็ยังจบไม่ได้ฮะ <laughs> ยังไปติดบั๊กอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเคฮะดังนั้นผมขอเข้า save เดิมนะเพราะว่าครั้งก่อนเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราฮะตอนคืนนั้น คืนนั้นที่เกิดขึ้นก็คือ กูเข้า save เดิมปุ๊บมันก็กลับมาอยู่ที่เดิมอ่ะ มึงจะให้กู save ตรงไหนในเมื่อมันก็อยู่ที่เดิมปะวะเนี่ยฮะเวลาการเล่นครั้งก่อนของเราก็คือ8 นาทีฮะ แต่เมื่อเรากด save กดโหลด save ปั๊บมา มันก็จะให้เราตื่นมาที่เดิมฮะโดยที่ไม่รู้ว่า ให้กู save ไปเพื่อ <laughs> เครียดกินกาแฟดีกว่า แม่วันนี้ฉันจะต้องจบเกมนี้ให้ได้อะงั้นฉันไปเช็คคอมหน่อยแล้วกันมีข้อความอะไรใหม่ แม่คุณพงคุณพ่อ Y2K อะไรมาเต็มเลยอะแต่ไม่เป็นไรฉันกินกาแฟดีกว่านะ เออฉันไปเช็คงานดีกว่า ลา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 ทำงานละ ว้าวรอบนี้แก้มาทันฮะ ถ้าคลิปนี้มันสั้นฮะไม่ต้องแปลกใจฮะ ผมจะตัดให้ไวที่สุดฮะเพราะว่า <coughs> มันจะได้มีคลิปลงฮะและคลิปเกมนี้มันจะได้จบไปฮะผมสงสัยมากเลยจริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นเกมไหนที่แบบสนใจว่าแม่งภาพสวยจังว่าแต่พอไปเล่นปั๊บแม่งบั๊กชิบหายไปวอดเลยอะคือแบบเราก็มีผีมาแบบผีขี้เล่นไงเขามาแบบทักทายเราแล้วแบบ <laughs> หายไปอะแบบสุดท้ายมันก็ทำให้เราเหงาฮะต่อให้โผล่มาแล้วก็พาเราเหงาอยู่เหมือนเดิมฮะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร โอเค รอบนี้ผมจะแบบ ไม่รีบร้อนนะฮะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะผมหวังว่าเขาจะมาแก้บั๊กเร็วๆเกมนี้เร็วๆนะฮะผมก็พยายามช่วยกับเกมที่แบบ พยายามทำให้มันเป็นรูปเกมฮะทำให้แบบเกมมันแบบมีเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างงี้ กดรับปั๊บแล้วกดวางปุ๊บเลยฮะไม่ต้องฟัง เบื่อขี้ฟันแล้วว่าเบื่อขี้ฟันขอลำโพงเทน โอเคฮะ <coughs> คือมันจะดีมากฮะถ้าเกิดแบบเขามีแฟลชทรง flashlight ให้เราอ่ะแบบไฟชงไฟฉายอะไรเงี้ยเออ แต่มันไม่มีอะฮะวาง วาง แล้วก็เติมไม้ ผมจะเติมไป4อันเลยนะ อ่ะฮะ แล้วผมก็เริ่มรีดเลย เช็ค oven โอเคขวาวางจำได้หมดนะฮะ เมนูแรกก็เหมือนเดิมใช่ไหมก็คือไอ โอเคเราเช็คเรียบร้อย ได้ยังเช็ค oven ยังไม่ได้เหรอ What เห็นไหม มัน bug ฮะ Check the oven if it's on the computer คือต้องให้เราดูเหรอ ไม่ใช่ดูไกด์ฮะ โอเค หมดยัง ได้ยัง ได้มาแล้วฮะ เมนูมาแล้ว เหมือนเดิมฮะ ลินดา ลินดาเหรอ วินโดว์วันนั้นทำอะไรเนาะลินดา โอเค onion mushroom sauce ฮะ Onion mushroom มีแค่นี้แหละ ลินดาฮะ onion mushroom แล้วก็อันนี้มาฮะ เรียบร้อย แล้วนี้ก็ลง เก็บฮะ เสร็จแล้ว เราไม่ต้องไปกดอันนี้นะ เพราะว่าสุดท้ายแม่งก็กดแล้วมันก็ใช้เวลาต่างกันอยู่ดีฮะ กดเพื่อ <laughs> กดเพื่อ โอเค รู้สึกเหมือนครั้งก่อนนะเขามีอะไรบางอย่างให้ทำตรงนี้ฮะ แต่ผมมันไม่มีซับไตเติลนะก็ฟังไม่ออกต่อไปฮะ ห้องน้ำผู้หญิงเข้าไม่ได้เหมือนเดิม โอเค เพื่อความว่องไวตัดคลิปเลยกัน ให้หานี่แม่งเสร็จสักที แล้วกูจะได้หันไปดูด้วยว่าไอ้ข้างหลังไม่มีใครตอนที่เรา ทำพิซซ่าอันที่สองฮะ แล้วกูก็ต้องระวังไอ้กระทะไอ้ถังขยะด้วยแม่งเป็นถังขยะปริศนา <laughs> แม่งเป็นถังขยะปริศนาที่แม่งดูดได้ทุกอย่าง โคตรกลัว ได้ละฮะ โอเค เก็บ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  ต่อพิซซ่าที่เคาน์เตอร์ kitchen ฮะ ตรงนี้ โอเคนะ แล้วก็รอรถมา easy easy ถือว่าทำตรงนี้รอไปก่อนนะฮะ ทุกอย่างต้องใช้ tomato sauce หมด มาแล้ว แล้วต้องมาเก็บตรงนี้ เค กูเดินมาให้แบบนี้ปกติก็จบแล้วมั้งนะ พี่โชคดีพี่ รอบนี้ทิ้งหนูไปไหนแล้วพี่ ผมขอร้อง มันมองไม่เห็นฮะ ผมเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีอยู่แล้วฮะ แต่มันน่าจะคิดถึงพ่อตัวเองฮะ น่าจะเป็นพ่อที่แบบทักเรามาข้อความแรกอะที่แบบอยู่ในคอม เออ อ่ะ เดี๋ยวกูรอฟังอีกรอบหนึ่ง
Hey, cuz, good job on your first pizza of the night.
อือฮึ
So from now on, you will get orders on the computer. Just take them as they arrive and try to get them all done on time.
อือฮึ
All right, there are some other things I need to tell you.
In the last couple of weeks, some weird stuff started happening.
โอเค ข้อความเหมือนเดิมฮะ มันก็คือแบบเล่าแบบว่ามีคนหายตัวไปอะฮะ มีของหาย มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นฮะ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ นี่มันคือ charcoal ฮะ มีออเดอร์ charcoal เปลี่ยนฮะ charcoal เหรอ tomato sauce มอสซาเรลล่าแฮมเปปเปอโรนี อะไรนะ อะไรมั่งนะ มันต้องทำตามเมนูฮะ มันต้องเป็นมอสซาเรลล่าแฮมเปปเปอโรนีฮะ มอสซาเรลล่าแฮมเปปเปอโรนี ใส่แล้วเนาะเปปเปอโรนี อีกแล้ว กูไม่เห็นมันอีกแล้วอ่ะ กูไม่เห็นมันอีกแล้ว มันมาโผล่ตรงนี้มันก็หายไปอีกแล้วฮะ รอบนี้มี3ออเดอร์เลยเหรอ เกินไปเปล่า มี3ออเดอร์เลยฮะ ออเดอร์ซ้ำ1อันด้วย โอเคฮะ ออเดอร์ซ้ำ1อัน เดี๋ยวผมทำล้อกัน มอสซาเรลล่าแฮมเปปเปอโรนี ถูกไหม ถูกเนาะ ถูกแหละ โคอ่ะ โค มันคือเมนูนี้ฮะ แฮมเปปเปอโรนี ไม่น่าผิดฮะ ผมไม่น่าที่จะทำผิดได้ขนาดนั้นฮะ อยากจะทำหลายเมนูนะ แต่ว่ากลัวมันบั๊กอะ ผมไม่กล้าทำหลายเมนูฮะ เดี๋ยวมันบั๊กขึ้นมาแล้วมันจะจบ โอเค มาแล้วครับ ต้องการอะไรครับ ไปดูก่อน ไปดูพิซซ่า พิซซ่าแม่งหายอีก อย่าเป็นพิซซ่าที่หายหมดเลยอ่ะ เฮ้ย สวยละ กูสวยละ กูสวยละ กลัวมันบั๊กตรงนี้ฮะ ได้แล้วฮะ โอเค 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 ต่อไปก็เอาไปวางไว้ตรงนี้ฮะ วางไว้ หวังว่าจะไม่บั๊กนะ เนี่ย มันไม่มาฮะ หรือเราต้องกดเรียกวะ หรือต้องรอให้หานั้นไปส่งให้เรียบร้อยก่อน ค่อยแบบให้ อะไรอย่างนี้หรอ ได้ละฮะ คือผมยังไม่กล้าเก็บอ่ะ คือยังไม่รู้ว่ามันไปไหนอ่ะ หรือมันต้องทำอะไรก่อนวะ ออเดอร์ก็ได้แล้ว เทคเมล เมลคนเดิมฮะ เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม อันนี้เขียนอะไร อ่ะ กู save แล้วกันนะ เดี๋ยวกู save save ได้ไหม save create save อ่ะ นี่ create save แล้วนะ create save แล้วนะเมื่อกี้ อ่ะ อ๋อ นี่มันต้องวางอย่างนี้เหรอ อ๋อ มันต้องวางคู่อะไรอย่างงี้ มีคนสั่งมา2ออเดอร์ฮะ โอเคพี่ ฝากด้วยนะพี่ โอเคฮะ มันมีคนสั่ง2ออเดอร์มาติดฮะ เอาหายไปเลย โอ้กูเกือบแล้ว กูเกือบแล้ว กูเกือบบั๊กแล้วไง
Hello. Hello. Let me guess.
ฮัลโหลสวัสดี ให้เดานะ
You're the new guy. The guy they picked to deal with their sick, treached family. Well, only the dead ones, right? Let me tell you a story. Your story. See, I called you tonight because I'd assumed they would be steadfast to replace me. Nothing more important to the Falcos than money, isn't it? I used to make the pizzas during the night shift. They probably told you I was insane or other stupid lies about what made me do what I did. The truth is elsewhere. There are things happening in this restaurant, and I can help you survive. Well, you could just run away and never look back. But if you're even slightly like me, you came here for a reason. A purpose. You have something you need to do, isn't it? While you pursue whatever fantasy of yours, I can help you survive a few nights.
อ่าฮะ จบแล้วฮะ อ่ะมีผีมา jump scare เหรอ เขาบอกว่า เขาจะช่วยเอาให้เราเอาตัวรอดจากคืนนี้ให้ฮะ ว่า เหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะไปสืบเรื่องประวัติของเราแล้วเราเรียบร้อยแล้วฮะว่าเรามีชีวิตที่แบบย่ำแย่มาฮะ แล้วก็ คืนเนี้ยมันเหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น และเขาจะช่วยเราในแบบการเอาตัวรอดในคืนนี้ฮะ และมันก็จบไปเลย เพราะมันคือ demo ฮะ ไม่มีเลยเลย จบแล้ว ไม่คิดจะ jump scare กูหน่อยเหรอแบบ โจงๆแบบอยู่ดีโผล่มาหลังๆ มีคนกรีดด้วย แล้วกูก็ไม่เห็น อย่าบอกนี่คือกูยังไม่จบใช่ไหม จบยัง คุณหญิง สนใจไปบำบัดหน่อยไหม <laughs> สนใจไปบำบัดหน่อยไหม สภาพไม่น่าดีนะเราน่ะ แล้วเมาส์หายด้วยตอนนี้เมาส์ผมหายไปแล้วจากหน้าจอ อะไรอ่ะ คือเมาส์หายไปแล้วฮะ ผมว่าเกมบั๊กแล้วฮะ อย่างที่ผมบอกแต่รอบนี้ผมจบเกมได้ไง จบ demo ฮะ ใช่แล้วฮะ นี่คือ At Tony กลับมาล้างคออีกแล้วฮะ ใช้เวลาอัด14 นาที จบแล้วต่อมาไม่เกิน10ฮะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะ ปีหน้าก็ ผมจะพยายามทำคลิปถึงที่สุดฮะ ปีนี้ก็เหลืออีกประมาณ10 กว่าวัน ไม่เกิน10 วันละฮะ ก็ จะพยายามให้ถึงที่สุดฮะ คุณตาย คุณตายด้วย มึงให้กูตายเหรอ กูมีตายด้วยเหรอ ติดพิษด้วย ติดพิษโดยแก๊สฮะ จบ ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย